ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสัญญาสาวบ้านป่านะคะทุกคนค่ะวันนี้ก็มาอีกนะคะก็อากาศร้อนๆมากเลยพี่น้องค่ะก็วันนี้ก็ พามากินแบบอาหารบ้านๆเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะก็มี ปลานิลย่างนะคะ ปลานิลทอดโทษทีนี่คือปลานิลทอดค่ะทุกคนค่ะ ปลานิลทอดค่ะ แล้วก็ น้ำพริกมะเขือทอดน้ำพริกมะเขือผัด น้ำพริกมะเขือผัดค่ะทุกคน น้ำพริกมะเขือผัด เขือผัดพี่น้องค่ะ อร่อย อร่อยจ้ะ มาค่ะ ก็มี น้อยหนานะคะ ยอดไผ่นะคะยอดไผ่ถ้าทุนค่ะนี่ยอดไผ่ค่ะ ยอดไผ่นะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรเนาะคล้ายๆผักตบชวานั่นแหละค่ะ มันอยู่ตามทุ่งนานะคะ โตไปมันก็ใบเหมือน ผักตบชวานั่นแหละค่ะทุกคนค่ะก็มีผักบุ้งนานะคะทุกคนมากินข้าวกันค่ะ เมื่อวานไม่มีเน็ต นี่เรื่องจริงไม่มีเน็ตเลยอ่ะ ไม่มีเน็ตค่ะเมื่อวานเนี่ย มาค่ะพี่น้อง มาแซ่บด้วยกันนะ นี่ค่ะ มาค่ะ ปลา ทุกคน เพลงเปิดตอนนี้เนาะ เพลงเข้างานบวชค่ะทุกคนค่ะ ข้าวสวย นี่จ้ะ อร่อย อร่อย ปลานิล น้ำปลาใส่น้ำปลา สัญญาชอบอาหารบ้านๆอย่างเงี้ย มันกินแล้วแบบมัน บอกเลยว่ามันถูกปาก นะ
ยอดเอ้ย
จ่ายใหญ่หบบ้าใหญ่
บอลเอ้ย
โอบตรับใบทงไง
โอ้ย อดรับใบไง
หรือใบทงไงใหญ่
มันที่บ้านบ้านนางใหญ่ครัวเลย ที่บ้านดักบง รู้จริงกันละจางนั้น
เออกิเธอรัวเนาะ
เออก็เธอรัวก็ตีเลย จะไงบอกเกิดอะไรเนี่ยนะ
จะไงใส่กระทิงใส่กะทิไง
เกิดในเกิดบอดบาด บอดในกอตเนิบ
นู่ไห่
อร่อยเหมือนกัน
ไม่ใหญ่ครับ
เออมากรึงมือกี่จะเทียบเลย ทีเนี่ยกระหม่อมก็กรึงเธอครูเลย
หลดจรัย บอก
ที่ก็คือตังอันนี้เขาที่ตังยังหมดเลย
ยังไงแล้ว แบบหลักเรา แต่นี่มันแค่ยมออดปลุกมัน
แค่นู้
เตะอยู่ปลุกมันหนา แต่นี่มันแต่จะอัง
แต่นี่อัง
หุ่นออกอะไร
โอ้ยจ้ะ
ติงเอ้ยกำเจ้าได้ใหญ่
โอ้ยกำเจ้าเดี๋ยว เราจะทำใหญ่
ตัวมันหลักไป
เมื่อนั้นจะสั่นเยอะ
6979
ผมจะรับแล้วนะ เป็นเรือนเถอะ นี่หนักนางซีเรียสเลย ที่ออเรียง บ้านมันไม่ได้เราจะ
กินเรียบ
กินเรียบกินเรียบจะมาแต่เรากินนางเด้อพอ สนาบเด็ก
มัน อยากขี่ก็เอาอ่ะ ขนมเจาะมาออย
อะไร
ขนมจีนไอ อะไรนะขนมจีน แกงเขียวหวานเจสซี่มันชอบ
ហើយផ្អែម យកឲ្យចុយយើងចេះស៊ីទេ
ไม่ค่อยชอบ
អតិយាមវាផ្អែមចេះស៊ីទេ ដែរស៊ីទេ បើបានហើយបាត់ស៊ីហើយនៅចុះ តិយាហើយហើយត
ฮอตเผ็ดเผ็ด นี่น้ำปลาเนาะน้ำปลาร้า อร่อย ปลานิลเนี่ยตัวเล็กอ่ะมีแต่ก้างใช่ไหมมีเนื้อ มีก้าง
ก็อังนาเดือน
ทอด
อังเราเอง
ทอดอังกะเวกหมู ทอดกิน แม่กิน
เดี๋ยวเราเป็นที่
มันไม่กินปลา แต่ไม่ค่อยกินปลา กินปลาดี เนื้อไม่ไหว กระไร ไม่เป็นเดิม
ដើមជ្រក់ដូងអត់កំពងយកលក់ច្រែក
เจ้าเนี่ยเนาะอย่า
អឺឆ្ងាញ់ណាស់ ក៏ណាំលក់នេះមួយលក់ពីពូយ មួយមួយគឺជ្រក់ច្រែកមកដូងអត់ពីពងអឺ ជាច្រើនយ៉ាងហើយជាតាមច្រែក
ច្រើនហើយស្រែគីងចោ
អឺច្រើន
នៅឯងយាយនៅផ្ទះ
អឺ
ចាំល្ងាចចាំយួរ
เดี๋ยวបុកពីព្រឹកនៅ
នេះបុកពីព្រឹកហ៎
បុកកនៅ
នេះហើយបុកពីព្រឹក ผัดស៊ី
អានេះគឺទៅទីគួយគួយបុកនំតែអី ងាកមកទៅអុយស៊ី
ស៊ីទៅណានេះ หุ่นกินไปกินเรียบ
កណាងស៊ីរៀប
ตั้งแต่หัวใหญ่เนาะ
យកដងគាត់មកទៅគាត់ធ្វើស្លាខំស្លាអីទៅទៅមកធ្វើទេយកទៅយកទៅ
នោះ នោះ แกะគ្នាហើយ
ណា
យើងចេះនេះកូនគី
អូ
អេនេះកូនគីឃើញទេ
កំព្រៃនឹងកូនទី
แกะ គ្នា
ណា អ្នកមានណាមានលពើទៅបាទ
ទេ ក្ប្លេងនងយាអេន
អូ
เหนียว ง่ายเอง វាមានថ្មិញពីដើមណា នោះ ស្រែកដាក់អញ្ចេះហើយไม่ไหวนะคะ បុកមកចានយើ
ស៊ីមកបុកបុក នេះអញ
ผัด មកឆ្កុចលេងថុយ ថតព្រឹកមិញក៏អីនេះសាច់ជ្រូកក៏ថតឲ្យកូនមេគឺស៊ីសាច់ជ្រូកនោះហើយថត
ទៅមកចាំយកមកធ្វើស៊ី
ឃើញតែយាយ <laughs> ឃើញយ៉ាងថានំចេះធ្វើអុយស៊ី
ឯនេះឯទៅណានេះណាមកថតកើតអីក៏មិនស៊ីកើតថា
អូណូ
អញថាតើឡើយវិញទៅធ្វើស៊ីអីថាទេ
ចេះធ្វើស៊ីមានអូចេះធ្វើស៊ីចាំយើង ឃើញអូ
គិត ចេះធ្វើតែគិតជីលគិតជីលក៏មិនធ្វើ
លាងជ្រះហើយ កធិនហេ
រឿងទេ
เทศ ថាម៉ែអើយស៊ីមលក់ខ្លះកុចឆៃណាទេជាបយមកឲ្យយើង
តែគាត់មិនស៊ីឃើញគាត់បីខ្ញុំមកតែគាត់មិនស៊ី
ต้องกินผักอ่ะถึงจะแบบว่า
เออที่เจ้า
เมียนกลัง เมียนกลังใหญ่
เนี่ยนะ
เมียนกลัง กินผัก
ยังเคยเนี่ยมันระเบิด
มันเว้ยเตเด็กก็เนสรูผัง
เนี่ย
นอนสบายสบายท้องละ
มันเลยโอ้
ถ้าได้กินผักมันจะไม่เพลีย คนเยอะก็ไม่ชอบสีไตรใหญ่
อืม
ลูกชิ้นปลามันไม่กินเลยอ่ะ
อืม
ก็จบ งงแถมข้าวอีกสามละ
อ๋อที่จะนั่งจะนั่งที่เต้า
โอ้อร่อย
ที่เต้า
<laughs> ใหญ่มานั่งคุยด้วยอร่อย
เออเป็นคุยมือ ที่จะงานคุยมือ ที่เต้า
ถ้าห้างเสียบตู้เย็นเนี่ยดะมโหบตุซี ไทยเจ๊กิไทยเจ๊ แม่ยึง
อืม
อ่ะบุบซาลแกหน้ากับข้าว ที่เหลือก็ใส่ตู้เย็นไว้
อืม บ้านนี้เอ้ยพังเนาะน้องเคยตรงนี้หน่อยบ้านตุกเลย บ้านเทตัวเนาะ
อีแน่
เออน้อยแช่ตุเนาะ เรียนได้ยิงโยงหมดสิ
จ้า
อืม
นี่ละเงยบะเธอซีเต้เนี่ย เปิดกระเมง เนาะ
อืม
บอกเขาอาเซนโรย ซักผ้ายังไม่เสร็จเลย ท่านโนสงีมยังเฮ้ยเลย <laughs> บ้านโนสงีมแต่ใหญ่ พุย กี่บ้านพระพรปีเป็นไงเนาะ
อืมพอเด็กเนี่ยมันยกไง
โตฮะ
ต้องฝึก
อร่อยพี่น้อง
นี่ก็ต้องโมตโมโมนางเหรอโมจีโต
เบียดแรงเหรอ
มาไปเรียนตู้ไปเรามี
จัดบาง ไอ้ ก็แบบเป็นโปยมอ
บอก
มาออย
เออปุยปุยหลวบอก
ใหญ่ใหญ่
อืม
สรุยยังนาติ
จะง่ายหน่อยอาจจะแบบเป็นเทศตึกนึงกระโหลกตรง จะง่ายหน้าตรง ไอ้แบบจิ๋วอะไรจะได้ บ่วิตามเวียครูโมกี่แบบเกีย บ่วิครูเวียตาตึกโมตีกี่แบบอยู่อะใจอะ
นี่หาย
อืม อันนี้เรื่องเตือนตาตึกโดยบานเวง เราเวงไอ้จัดการ
นี่หาย ไม่ต้องใส่อะไรเลยอร่อยใส่ปลาร้า อร่อยมาก
นี่อันนี้เจ้าอยู่จังหวัดเบนนะ
เออ
แต่เขาก็รู้ทหาร ลูกเอาทอนท่า ในเอง
อืม
ก็รู้ทหารบ่ខុសใน
ปู
ខុសทหารในบูอ้อยลูกเอาเด้อ
อืม
เก็บไว้กับรัฐบาลบูอ้อยให้แต่เจ๊
โอเคจ้าอิ่มค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บูอ้อยบูให้แต่เจ๊
อืม
ตามดาวตะรึ